ทำน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มสุดอร่อยสุดแซ่บกันนะจ๊ะ เราก็ใช้พริก ใหญ่ที่ย่างแล้ว หอมกระเทียมย่างแล้ว แล้วก็พริกขี้หนูเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ นี่แม่อะไรจ้า ใช้พริก 10 เม็ด พริกใหญ่ 10 เม็ด เม็ดใช่ไหมเนี่ย แล้วก็พริกขี้หนู
เยอะแยะเลย
พริกขี้หนูประมาณ
แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ด
1 ถ้วยตวง ตามใจคนที่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ หอมเท่าไหร่หอมใช้1 ขีด
ดู
หอมย่าง1 ขีด
หอมย่าง5 หัว
หอมย่างใช้5 หัว กระเทียมใช้2 หัวนะคะ แล้วเราก็ตำตำตำอันนี้เป็นครกดั้งครกเดิม ตำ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 ถ้าตำให้อร่อยต้องใส่ไปด้วยนะคะ ครก เขาเรียกว่าครกอะไรนะ
ครกหินอ่างศิลา
ครกหินอ่างศิลา
ชลบุรี
จังหวัดชลบุรีเมื่อก่อนคนทำครกหิน
ที่
ครกหินจะอยู่ข้างๆบ้านนะคะ
บ้าน
อยู่ใกล้ๆบ้าน แถวบ้านก็จะมี หิน
ทำครก
เขาเรียกว่าอะไรหินอัคนีเอาไว้ใช้ทำครก หินนี้จะเป็นแบบหินที่แกร่งแล้วก็แข็งมากนะคะ เขาจึงนิยมเอามาทำครกนะคะ เราก็ตำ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 พริกใหญ่ ตำหอมตำกระเทียม
ขี้หนู
แล้วก็พริกขี้หนูนะคะตำไปเรื่อยจนละเอียดนะคะ
ต้องละเอียดพริกหนุ่ม
สูตรแม่ไรจ๋า
มันละเอียดตรงนี้เลย
กินกับน้ำพริกแคบหมูยิ่งอร่อย เมื่อกี้เราใส่พริกขี้หนูใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ
เผา
เผาให้สุกแล้วก็มาลอกเปลือก เผาเตาถ่านทำกับข้าว ไปแล้วเราก็ใส่พริกใหญ่นะคะตำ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 ไปเรื่อยๆนะคะตำพริกละเอียดนะคะ เราก็จะใส่เกลือ
นี่
1 ช้อนพูนนะคะ
พอละ
ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะ เราก็จะตำให้เข้ากันนะคะตำให้ละเอียด ครกที่เห็นนะคะ เป็นครกศิลา
ครกอ่าง
ครกหินอังคณีครก
ของอ่างศิลา
ของอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี
แต่เขาเอาหิน
เป็นครกหินที่แกร่งนะคะ แตกยากเขาเลยเอามาทำเป็นครก เมื่อก่อนอยู่ใกล้บ้านนะคะ แม่เลยสะสมไว้ได้2 ครก
สี่ครก
หน้าแม่อะไรจ้ะ ไหน4 ครกเห็นแค่2เราก็ตำไปเรื่อยๆ
มีครกให้นะลือไปส่ง
โอ้โห
ให้ใครไปอีกวะ
อันนี้เป็นครกที่แบบทนทานตั้งแต่
นะลือ หนูยังไม่เกิด
อายุ
หนูยังไม่เกิด
1 ขวบแบบเบาตอนนี้ก็อายุ40ครกนี้40 ปี
อ่ะชิมสิ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
อร่อย
อร่อย ถ้าไม่อร่อยแล้วน่าดู
เผ็ด
แม่ชอบเผ็ดก็เลยแบบใส่เผ็ดๆนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยกันนะคะ บางสูตรก็ ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ บางคนถ้าสูตรดั้งเดิมก็จะใส่แค่
ไม่เอาไหม
พริก ใหญ่แล้วก็
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมเผา
แล้วก็ใครชอบเผ็ดกับพริกขี้หนู
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูไปนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไป
ก็มันจะ
แต่สูตรดั้งสูตรเดิมเขาจะไม่ใส่มะนาว
โอ้ เขาไม่
ใส่แค่เกลืออย่างเดียว
โอ้โห โอ้ย ทำไมมันรกเงี้ย
แค่เกลือก็อร่อย
โอ้ไอโอ้ แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
นี่นะคะ พริกหนุ่ม
ทำไมมันเสร็จไปจังวะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสวยอร่อยแค่ไหน
มันจะเป็นอยู่ เดี๋ยวจะต่อทำไม
นี่นะคะ น้ำพริกหนุ่มสูตรแม่ไรจ๋าอร่อยเวิร์ดอร่อยเลิศ
คู่ คู่ คู่คือกระดูกหมู
นี่แคบหมูกระดูกอะไรล่ะนี่แคบหมู
คู่
แคบหมู สูตรดั้งสูตรเดิมสูตรภาคเหนือใส่เกลืออร่อย
เสร็จแล้ว
หอมมาก หอมเผากระเทียมเผาแล้วก็ตามด้วยพริกเผา
มันชิม
เราจะมาชิมกันนะจ๊ะ
ว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยเวอร์ดูหน้าดูหน้า ดูหน้า อร่อยเลิศ น้องแมวทั้งหลายก็จะมาอยากกินน้ำพริกหนุ่มด้วย
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่หรอก
อร่อยมากนี่
ได้ยินไหม
อร่อยเลิศในปัตตภีนี่นะคะน้ำพริกหมูสูตรอร่อย
เค็มเค็มเค็ม
ใคร ยังทำไม่เป็นก็ ทำนะคะ ง่ายๆนะคะ
เผ็ดอ่ะอร่อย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 ไหม
ถ้ามีข้าวเหนียวจิ้มก็จะอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเลิศในปัตตภี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ เข้ามา กดติดตามขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับ คลิปการทำน้ำพริกหนุ่มของช่องมุดแล้วโผล่ชาแนลก็ต้องขอสวัสดีค่ะ